มาครับต่อไปเราจะมาทำข้อที่ แปด กันนะครับ ซึ่งเขากำหนดให้เมทริกซ์ A เท่ากับอันนี้ เมทริกซ์ B เท่ากับอันนี้ ถ้า C C I J โดยที่ C เท่ากับ A transpose สอง B จะหาจะหาค่าของ สาม C cofactor สิบสอง บวก cofactor สาม หนึ่ง อ่า อย่างแรก เขาบอกก่อนว่า C เมทริกซ์ C เท่ากับ A transpose สอง B เนาะ ก็คือ transpose ก็เอานี้มา transpose เลย ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ลบสอง สี่ คูณกับ สอง บี ก็คือเอา สอง คูณในเมทริกซ์ B อันนี้เลย ก็จะได้เป็น สองคูณสองได้ สี่ ลบสอง สองสามได้หก อันนี้ก็ได้ลบหก อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็เอาสองของนี้มาคูณกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งคูณสองคูณนี้ก็ได้เป็น ลบสี่บวกสิบสอง อันนี้ลบหนึ่งคูณสอง ลบหนึ่งคูณสอง ลบสองได้สอง สองบวกลบสองลบสิบสอง ต่อไป ศูนย์ สาม สี่ หก ก็ได้เป็นศูนย์ บวกสิบแปด ตรงนี้เป็น ลบสิบแปด ศูนย์บวกลบสิบแปดเนาะ ต่อไปตรงนี้เป็น ลบแปดบวกยี่สิบสี่ ต่อไปอันนี้เป็น สี่ลบยี่สิบสี่ อ่า ต่อไป เราก็จะได้แล้วว่า C นั้นมีค่าเท่ากับ เมทริกซ์ C นั้นมีค่าเท่ากับ ลบสี่บวกสิบสอง ได้เป็นแปด สองลบสิบสองได้ลบสิบ ต่อไปศูนย์บวกสิบแปดได้สิบแปดเนาะ ศูนย์ลบสิบแปดได้ลบสิบแปด ลบแปดบวกยี่สิบสี่ได้เป็น สิบหก สี่ลบยี่สิบสี่ได้ลบยี่สิบ อ่า ต่อไปเขาให้หา cofactor ของ ขออนุญาตขยับนะครับ เขาจะเขาให้หา cofactor ของ สาม C สิบสอง บวก C สามหนึ่ง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า cofactor นั้นน่ะ มันก็จะมาจาก เอ่อ ลบหนึ่งยกกำลัง สองตัวบวกกันเนาะ แล้วก็ i i บวก j อ่ะ แล้วก็เป็น minor ของตัวนั้นๆ ij ซึ่งแบบว่า อันเนี้ยเหมือนกับว่า ยังไงอะ เราไม่สามารถแบบว่าหาได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตำแหน่งของตัวนั้นเลย ซึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ i กับ j มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง แล้วเราก็จะใช้เลยใช่ปะแล้วเราก็จะใช้เลยแสดงว่าจะเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็คือเอาตำแหน่ง หนึ่ง สอง มาก็คือลบสิบ บวกกับ สี่ สาม หนึ่ง ตำแหน่งที่ สาม หนึ่ง ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบหก ก็จะได้แล้วว่า ได้ลบสามสิบ บวก สิบหก ก็จะได้มีค่าเท่ากับ ขออนุญาตเขียนบรรทัดใหม่นะฮะ ขออนุญาตขยับนิดนึงนะ ก็จะได้เป็น ลบสิบสี่ นั่นเอง ลบสิบสี่ ก็แสดงว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง บวก สี่ สาม หนึ่ง นั้นมีค่าเท่ากับ ลบสิบสี่ เสร็จแล้วครับ